วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนซื้อเกม GTA V ใน Steam นะครับ ผ่าน True Money Wallet นะครับ ก็อย่างแรกต้องมี Steam ก่อน อย่างที่สองต้องมีตังค์ใน Wallet นะครับ แล้วก็ถ้าอยากโหลดเกมอะไรก็พิมพ์ในช่องค้นหาว่า GTA เลยนะครับ นี่นะครับผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ ผมจะโหลดเกมนี้นะครับ ต่อไปนะครับให้เลือกเป็น 200 นะครับ ไอ้ตรงนี้เลือกอะไรก็ได้แต่เลือกเป็น 200 แล้วกดค้นหา โอเค จากนั้นมันจะขึ้นหน้านี้นะครับ แล้วก็ให้มาไอ้ตรงนี้ครับ นี่ มันจะลดอยู่ อันนี้ลดอยู่ 347 บาท ผมก็จะหยิบใส่รถเข็นเลยนะครับ แล้วก็กดดูในรถเข็นฉัน โอเค แล้วก็มาหน้านี้แล้วนะครับ จากนั้นก็กดดำเนินการชำระเงิน นี่นะครับ ก็กดเลยนะครับ แอปเขาจะถามว่า วิธีชำระเงินชำระตรงไหนก็ True Money Wallet นะครับ กดดำเนินการต่อ แล้วเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้มานะครับ แล้วก็ปรากฏว่าฉันยอมรับนะครับ แล้วก็กดตรงนี้เลยครับ รอมันสักครู่ <coughs> แล้วมันก็บอกว่า True Money Wallet มันจะเป็น QR code ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูจำนวนหนึ่งด้วย เป็น 300 กว่าบาทนะครับ มี 8 นาทีนะ 8 นาทีที่ไอ QR code นี้มันจะหาย มันจะใช้ไม่ได้ ก็กดมาที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดสแกนนะครับ แล้วจากนั้นเราก็สแกนเลยนะครับ โอเค แล้วจากนั้นเราก็กดจ่ายครับ กดจ่าย อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กลับไปยังทานร้านนะครับ กดตรงนี้เลย เดี๋ยวรอสักครู่ครับ รอสักครู่ แล้วมันก็จะขึ้นว่าขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการบริการคำสั่งซื้อของคุณนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็กดเข้ามาที่คลัง แล้วก็กดคำว่าหน้าหลักนะครับ แล้วก็จะเจอไอ้ GTA V นี่เลย โอเค ก็ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็ซื้อเกมก็ไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องไปติดตั้งนะครับ เดี๋ยวติดตั้งนะครับ ก็นานพอสมควรเลยนะครับ นานมากๆครับ ก็ดูขนาดไฟล์นี่ 114 กิกเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งเลยนะครับ กดติดตั้งครับ แล้วก็กดเลือกพื้นที่ว่าง เดี๋ยวผมจะเลือกพื้นที่ว่างแบบแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเข้าไดร์ผมก่อน ไดร์ E นี่ผมจะติดตั้งที่ไดร์อะไรดีวะ ไดร์ E แหละมั้ง เดี๋ยว ใช่ ไดร์ E แหละ เดี๋ยว ก็ไดร์ E นะครับ กดดาวน์โหลด แล้วก็กดไดร์ E แล้วก็กดติดตั้งเลยนะครับ ก็กดติดตั้งเลยครับ ยอมรับ แล้วก็รอยาวๆ ทีนี้ อีกยาวไกลเลยนะครับ